สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้นับว่าเป็นช่วงที่ DR มีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ อาจจะเนื่องมาจากตลาดหุ้นไทยในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีอาการเนืองๆหุ้นไม่ค่อย perform นะครับ ทำให้นักลงทุนหันไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันมากกว่าหุ้นไทยนะครับ และ DR ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาตอบโจทย์ในการลงทุนหุ้นต่างประเทศให้เราลงทุนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้เราจะมาสรุป DR ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนมกราคมที่จบไปนะครับ ตอนนี้เรามี DR ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เพิ่มจากอดีตที่ผ่านมา ใน ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็มีทั้งหุ้นรายตัวนะครับ ที่เลือกลงทุนได้ และมีทั้งกองทุนที่เป็น อี ที เอฟ นะครับ สำหรับนักลงทุนที่ชอบการซื้อแบบกระจายความเสี่ยงนะครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มี DR เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด สี่ ตัวจากเดือนที่แล้วนะครับ สำหรับ DR ที่เพิ่มขึ้นมา สี่ ตัวนะครับ จากเดือนที่แล้วนะครับ ก็ประกอบไปด้วยไต้หวัน เอ ไอ หนึ่งสาม และไต้หวัน เอช ดี หนึ่งสาม นะครับ ที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะครับ นำเข้ามาเป็นตัวเลือกให้เราได้เลือกลงทุนนะครับ โดยไต้หวัน เอ ไอ หนึ่งสาม นะครับ ก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในไต้หวัน เอ ไอ อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนแรกในไต้หวันนะครับ และมีมูลค่าทรัพย์สินในการบริหารจัดการสูงที่สุดของไต้หวันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นไต้หวัน เอช ดี หนึ่งสาม นะครับ ก็จะลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ผลกำไรดีและจ่ายปันผลสูงนะครับ มีสัดส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสำหรับ DR แต่ละตัวนะครับ ทางแอดก็ได้ทำคลิปแยกออกมาอธิบายรายละเอียดอีกต่างหากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ารวมไว้ในคลิปเดียวก็จะยาวพอสมควรนะครับ สำหรับอีกสองตัวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมาจากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ นำเข้ามาให้เลือกลงทุนอยู่สองตัวนะครับ ก็จะประกอบด้วย อินเดีย ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะลงทุนในกองทุน China เอ เอ็ม ซี เอ็ม เอส ซี ไอ India อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นชั้นนำของอินเดียนะครับ ใช้สะท้อนภาพรวมของตลาดหุ้นอินเดียนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Japan หนึ่งร้อย ศูนย์หนึ่ง นะครับ ลงทุนในฮั่งเส็ง Japan Top Pick หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือจะเป็นกองทุนที่ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อย หุ้นใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถซื้อขายผ่านสตรีมมิ่งได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตลาดหลักทรัพย์ที่สินทรัพย์อ้างอิงจดทะเบียนนะครับว่า ห้าสิบ DR ของเรานี้มีตลาดอ้างอิงอยู่ที่ประเทศอะไรบ้างครับ อันดับแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นฮ่องกงนะครับ มี DR ที่สินทรัพย์อ้างอิงอยู่ทั้งหมด สิบเก้า DR นะครับ อันดับสองรองลงมานะครับ ก็จะเป็นตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับ มีทั้งหมด เก้า DR นะครับ อันดับที่สามนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นนะครับ แปด DR อันดับสี่นะครับ ฝรั่งเศส สี่ DR อันดับห้านะครับ เวียดนามเท่ากับฝรั่งเศสนะครับ สี่ DR เช่นกันนะครับ อันดับหกนะครับ ไต้หวันมีทั้งหมด สาม DR นะครับ อันดับเจ็ดนะครับ เนเธอร์แลนด์ หนึ่ง DR อันดับแปด อิตาลี หนึ่ง DR และอันดับเก้านะครับ เดนมาร์ก หนึ่ง DR นะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดหลักทรัพย์ที่อ้างอิงนะครับ ก็จะมีครอบคลุมกระจายทั้งเอเชียยุโรปนะครับ รวมถึง Southeast Asia ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูรายชื่อของหลักทรัพย์อ้างอิงนะครับ ของที่จดทะเบียนอยู่แต่ละประเทศนะครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้างครับ มี DR อะไรบ้างที่ให้เราเลือกลงทุนนะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ มีทั้งหมด สิบเก้า DR นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย บาบา แปดสิบ ไบดู แปดสิบ บี วาย ดี ตามลำดับนี่นะครับ ตามตารางนี้นะครับ ที่สิงคโปร์ก็จะมีทั้งหมด เก้า DR นะครับ มี ดี บี เอส หนึ่งเก้า Gold หนึ่งเก้า India อี เอส จี หนึ่งเก้า นะครับ ซึ่งในแต่ละ DR นี้นะครับ แอดก็ได้เคยทำคลิปแยกของแต่ละ DR นะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถเข้าไป search หาได้ในช่อง ThaiSETTalk นะครับ หรือไม่ก็ไปที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเซ็ตทอล์ก ดอท คอม นะครับ เข้าไปค้นหาได้เช่นกันนะครับ โดยสำหรับ สอง DR ที่เพิ่มเข้ามาในเดือนมกราคมนะครับ ก็คือ อินเดีย ศูนย์หนึ่ง Japan หนึ่งร้อย ศูนย์หนึ่ง นะครับ ของฮ่องกงนะครับ แล้วก็ที่ไต้หวันนะครับ มีไต้หวัน เอ ไอ หนึ่งสาม และไต้หวัน เอช ดี หนึ่งสาม นะครับ ก็เป็นอีก สี่ DR นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้เราพิจารณาลงทุนนะครับ หากสนใจนะครับ ตารางนี้นะครับ จะแสดงมูลค่าหลักทรัพย์นะครับ ตามตลาดที่อ้างอิงนะครับ ณ สิ้นเดือนมกราคมนะครับ จะเห็นว่าที่ตลาดหลักทรัพย์เวียดนามนะครับ มูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ อันดับสองรองลงมานะครับ ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ DR ที่เราอ้างอิงอยู่นะครับ มีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ และอันดับสามนะครับ สิงคโปร์นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท อันดับสี่ ฝรั่งเศส ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับห้า เนเธอร์แลนด์ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับหก ญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับเจ็ด ไต้หวัน หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท อันดับแปด เดนมาร์กนะครับ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท อันดับเก้า อิตาลี ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นยอดมูลค่าหลักทรัพย์ที่ ห้าสิบ DR นะครับ กระจายกันอยู่ในแต่ละประเทศนะครับ โดยมูลค่าหลักทรัพย์รวมนะครับ ณ สิ้นเดือนมกราคมนะครับ มีมูลค่าหลักทรัพย์ DR รวมทั้งหมด สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณเกือบๆแปดร้อยล้านบาทนะครับ โดย ห้า อันดับแรกนะครับ จะมีมูลค่ารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับ หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า DR ทั้งหมดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ที่มีมูลค่าตลาดหลักทรัพย์สูงสุดนะครับ ก็คือ เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ของเวียดนามนะครับ มีมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ อันดับสองนะครับ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามสิบ นะครับ ก็เวียดนามเช่นกันนะครับ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ อันดับสามนะครับ รองลงมานะครับ เป็นบาบานะครับ แปดสิบ อาลีบาบานะครับ สามพันสี่สิบสอง ล้านบาท อันดับสี่ ไปตู้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท และอันดับห้านะครับ ผิงอันนะครับ หุ้นประกันของจีนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ ซึ่งในมูลค่าหลักทรัพย์ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีการติดตามอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อให้ทราบความเคลื่อนไหวว่า DR ตัวไหนนะครับ ที่กำลังได้รับความสนใจหรือนักลงทุนกำลังพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอัปเดตได้อยู่เป็นประจำนะครับ จากช่องของเรานะครับ อันนี้มาดูตารางเปอร์เซ็นต์ราคาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีนะครับ year to date นะครับ ข้อมูลณ สิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับเดือนมกราคมที่จบไปนะครับ DR ที่มีการปรับตัวขึ้นสูงที่สุดนะครับ ก็คือ Hermes นะครับ Hermes สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date นะครับ Nintendo นะครับ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ NetEase นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Xiaomi สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Alibaba สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็จะเป็น Sanofi นะครับ แอล วี เอ็ม เอช เอ็ม ยู เอฟ จี Baidu นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะเป็น DR ที่มีการปรับตัวลดลงเยอะที่สุดนะครับ year to date นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น India อี เอส จี นะครับ ปรับตัวลดลงไปลบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date นะครับ รองลงมาก็จะเป็น Star ห้าสิบ นะครับ ลบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผิงอันนะครับ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Toyota ลบ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Tencent ลบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Uniqlo ลบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลอง พิจารณาเทรนด์การลงทุน DR นะครับของนักลงทุนในตลาดหุ้นไทยเรานะครับ ว่าช่วงนี้นะครับกำลังมีความสนใจในด้านใดและตัวไหนที่มาแรงนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คข้อมูลให้รอบด้านนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีสองด้านนะครับ มีกำไรก็มีขาดทุนนะครับ อันนี้อย่าประมาทนะครับ จำนวน DR จากแต่ละผู้ออก DR นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ บริษัทนะครับ ที่นำ DR ให้เรามาได้ลงทุนกันนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยนะครับ หรือ DR ที่ลงท้ายด้วย แปดสิบ นะครับ เป็นรหัสของผู้ออก DR นะครับ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยนะครับนำมาทั้งหมด สิบหก DR นะครับ รองลงมาก็เป็นหยวนต้านะครับ DR สิบเก้า นะครับ มีทั้งหมด สิบหก DR เช่นกันนะครับ และอันดับสามนะครับ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ หรือ DR ลงที่ลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม DR นะครับ และอันดับสี่นะครับ เค จี ไอ นะครับ DR ที่ลงท้ายด้วย สิบสาม ครับ มีทั้งหมด ห้า DR นะครับ นี่ก็เป็นยอดจำนวน DR ทั้งหมด ห้าสิบ DR นะครับ ของเดือนมกราคมนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ และบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยนะครับ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง และบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะครับ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลนะครับ ในการอัปเดตแบ่งปันข้อมูลข่าวสารดีๆกับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม และไม่พลาดทุกคลิปที่เราจะนำมาเสนอกันต่อๆไปนะครับ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาหรือสนใจในเนื้อหาด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหาข้อมูลและรายละเอียดมาสรุปให้กระชับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เป็นโอกาสต่อยอดในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ